จากเหตุการณ์ที่คุณตาทั้งสองท่านนะคะไปตัดไม้พยุงค่ะซึ่งเป็นไม้ห่วงห้ามในพื้นที่นาของตนเองโดยไม่รู้นะคะแต่ว่าก็ถูกทางการออกหมายนะคะเนื่องจากว่าผิดกฎหมายค่ะแต่ว่าก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนพยายามเข้าไปช่วยเหลือนะคะอย่างเช่นมีการเข้าไปขอหลักทรัพย์ของรัฐเพื่อจะประกันเงินคนละ
ค่ะ
แปดหมื่น บาทค่ะซึ่งก็มีการระบุออกมานะคะจากความคืบหน้าที่กรณีนายทองสุขพันชมพูอายุ แปดสิบ ปี แล้วก็นายเดินจันทกลอายุ เจ็ดสิบ ปีตัดไม้พยุงค่ะในที่นาของตนเองจนถูกจับดำเนินคดีล่าสุดสำนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพภาคสองค่ะลงพื้นที่ช่วยเหลือนะคะเตรียมขออนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเพื่อจะประกันตัวด้วยใช้หลักทรัพย์ของรัฐเป็นเงินคนละ แปดหมื่น บาทรวม หนึ่งแสนหกหมื่น บาทไปประกันตัวที่ศาลค่ะซึ่งนางสกุลตรานนตรีนะคะผู้อำนวยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพภาคสองกรมสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมค่ะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกองทุนยุติธรรมเดินทางมาพบนายทองสุขแล้วก็นายเดินนะคะที่ถูกจับกุมตัวในข้อหาลักลอบตัดไม้พยุงในที่นาของตนเองทั้งคู่ค่ะเจอข้อหาคือร่วมกันทำไม้ห่วงห้ามก็คือไม้พยุงโดยไม่รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานแล้วก็มีท่อนไม้ห่วงห้ามอันยังไม่ได้แปรรูปไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตจากพนักงานเช่นเดียวกันซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ผู้อำนวยการค่ะ
คือเรื่องนี้ค่ะคุณรมรมภาคะหลายคนให้ความสนใจนะคะเพราะว่าเป็นคุณตาสองคนแล้วก็ไปตัดไม้พยูงในที่นาของตัวเองด้วยนี่ล่าสุดทางผู้อำนวยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพภาคสองยังบอกด้วยนะคะว่ากองทุนยุติธรรมจะไปช่วยจัดหาทนายมาร่วมรับฟังในการให้ปากคำในชั้นพนักงานสอบสวนที่สำคัญก็เตรียมนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมเพื่อขออนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามด้วยเรื่องในการประกันตัวที่สำคัญเลยนะคะเพราะบอกว่าจะใช้หลักทรัพย์ของรัฐเป็นเงินคนละประมาณ
ค่ะ ค่ะ
แปดหมื่น บาทคือคุณตาสองคนนะคะทั้งคุณตาทองสุขกับคุณตาเดิน
ค่ะ
สองคนนี่ก็ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทใช้เงินตรงนี้ไปประกันตัวแทนแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละค่ะใช้ตำแหน่งประกันถอนหลักประกันออกไปนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณสกุลตราพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ซึ่งในวันที่สิบหกเนี่ยพอเจ้าหน้าที่ทราบว่ามีคุณตาถูกจับแล้วก็ได้ใช้ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านประกันตัวแต่คุณตานะเขาไม่รู้ว่าเรานะมีกองทุนยุติธรรมในการประกันตัวด้วยเราก็เลยลงมารับเรื่องในพื้นที่เองแล้วก็อยู่ระหว่างเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นประธานนะคะพิจารณาในวันที่ยี่สิบหกเดือนธันวานี้ค่ะถ้าเกิดว่าอนุมัติว่าจะให้เงินประกันตัวคุณตาทั้งสองคนในวงเงิน แปดหมื่น รัฐก็จะเอาวงเงินประกันตัวตรงนี้ไปวางประกันที่ศาลแล้วก็ให้ตัวผู้ใหญ่บ้านนะคะ เขาถอนหลักประกันออกมาเขาก็จะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบตรงนี้ก็ให้รัฐดูแลแทน และส่วนที่สองก็คือจะมีทนายที่สู้คดีในชั้นศาล ก็ได้อนุมัติขออนุมัติไปพร้อมกันวันที่ยี่สิบหกนี้เหมือนกันก็คือถ้าอนุมัติทั้งสองตัวก็จะได้สองส่วนก็คือจะมีทนายมาต่อสู้คดีให้หนึ่งส่วนแล้วก็มีเงินมาประกันตัวอีกหนึ่งส่วนค่ะ
นะคะทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพภาคสองนะคะยังกล่าวอีกว่าโดยหลักกฎหมายอาญาค่ะในคดีของคุณตาที่ถูกสั่งฟ้องหรือศาลจะพิพากษาอย่างไรไม่สามารถก้าวล่วงได้นะคะแต่โดยหลักกฎหมายอาญาก็คือจะต้องมีการกระทำที่แสดงเจตนาครอบครองนะคะหรือว่าครบองค์ประกอบความผิดค่ะหากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ถือว่าเจตนาไม่สมบูรณ์นะคะความผิดก็ไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าคุณตาบอกว่าที่ทำลงไปตัดไม้พะยูงในที่นาตัวเองรู้เท่าไม่ถึงการแต่ว่าเป็นคดีความเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ